สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องแล้วก็รีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ 30 Minute Mission นะครับSpinatio Knight Type นะฮะ เป็นตัวที่ 48 ในซีรีส์ของ 30 Minute Mission แล้วนะฮะ ก็ตอนที่มันออกมาแรกๆ ตั้งแต่กล่องแรกเลยนะ ตัวอัลโต้มั้งนะ ผมคิดว่ามันไม่รอดนะซีรีส์นี้ สุดท้ายแล้วมันก็ยังยืนหยัดยืนยาว จนถึงออกเป็น 30 Minute Sister นะ แตกลายไป แล้วก็มีพวก part อาวุธต่างๆนะฮะ แล้วก็ยาวมาจนถึงณปัจจุบันนะฮะ ก็เป็นลายหนึ่งที่ทาง Bandai น่าจะ รอดแล้วนะครับ เพราะปกติเปิดลายใหม่ออกตัว 2 ตัวก็อาจจะปิดลายไปนะครับ อ่ะ ตัวนี้ Spinatio Knight Type ก็ออกมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลาเอามา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ส่วนจะประกอบให้ดูไหมคงไม่นะ30 Minute Mission จุดเด่นของเขาก็คือการต่อภายใน 30 นาทีนะฮะ แต่ณปัจจุบันคิดว่าคงไม่ได้แล้ว เพราะว่า part ชิ้นส่วนค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาต่อพอสมควรนะครับ อ่ะ ด้านข้างกล่องนะครับ ก็หลักๆก็คือตัวของ Spinatio นะครับ ตามนี้ แล้วก็ part เกราะต่างๆที่เป็น Knight Type นะฮะ คือมีหลักๆสองส่วนนะครับ อย่างนี้เลยก็คือในการ แบบตัวเปล่าๆนะครับ แล้วก็ แบบใส่เกราะนั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบ ทรงยุโรปนะฮะ เป็นอัศวินแนวยุโรปนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือจุดเด่นนะฮะ ไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องทำสีเพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมตัดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เปิดกล่องเลย ตัวแผงก็ประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ตัวนี้ราคา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ประมาณ 400 นะฮะ อ่ะ อันนี้ถุงที่ 1 นะครับ ถุงที่ 2 ถุงที่ 3 สีนี้ก็คือเป็นสีเงินๆเลยนะฮะ แล้วก็ถุงที่ 4 มีเยอะนะฮะ เห็นไหมมี 4 ถุงแต่ว่าน่าจะหลายแผง ก็คือไม่สามารถต่อเสร็จภายใน 30 นาทีนี้แน่นอนนะครับ สุดท้ายก็เป็นคู่มือนะครับของตัว Spinatio Knight Type นะฮะ ในซีรีส์ของ 30 Minute Mission นะครับ ถ้าตามในคู่มือที่เขาเขียนจะมีอยู่ทั้งหมด 3 กองทัพเนาะ 3 กองทัพนะครับ ก็จะเป็น Earth Alliance Forest นะฮะ แล้วก็ อะไรเนี่ย Byron Forces เนอะ Forces แล้วก็ Maxian Forces นะครับ ก็คือ Maxian เนี่ย ก็จะเป็นตัวของ Spinato นะครับนี่ เป็น type ของ Spinato นะฮะ Byron Forest จะเป็น type ของพอตาโนวานะฮะ แล้วก็ ของ Earth Alliance Forces นะฮะ ก็จะเป็นพวกอัลโต้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เผ่า 3 กองทัพ มีสัญลักษณ์แยกตามนี้ โอ้ถ้ามีฐานด้วยนี่ถ้าจะเจ๋งนะฮะ คู่มือ อ๋อตรงนี้เปิดมา ก็จะเป็นการบวก ตัว Knight Type เนี่ย หรือว่า Spinato เนี่ย บวกกับ part เสริมต่างๆ ซึ่งเขาก็จะมีบอก อันนี้เป็น part เสริมW10 นะฮะ Sengoku Armor อันนี้ก็สามารถบวกกับ part เสริม W12 นะฮะ จะเป็น Multi Wing นะฮะ แล้วก็ Multi Booster อันนี้ part เสริม W19 นะครับ เป็นเซต9 Lark Booster Unit นะฮะ เอาไปต่อเอาไปเล่นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งลายของทาง 30 Minute Mission เนี่ย มันอยู่ที่จินตนาการล้วนๆเลยนะฮะ เพราะว่าการ custom เนี่ย ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เขาทำมาเหมือนแบบสำเร็จให้แล้ว ตัวแผงนะครับก็จะเป็น A1 A2 นะฮะ B1 B2 C1 C2 นะฮะ D1 D2 แล้วก็ D3 PC นะครับ ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผง มีอยู่ 10 แผงนะครับ ตามนี้ เริ่มต้นด้วยการต่อหัวนะฮะ body นะครับ ชิ้นแขนชิ้นขา แล้วก็อันนี้จะเป็น part อาวุธนะฮะ ใส่เกราะรวมลงไป คร่าวๆ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแผงกันเลย เริ่มกันที่แผง A1 นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว Spinato นะครับ ก็จะเป็นหัวแล้วก็ body นะครับ ในส่วนของ A2 เนี่ยก็จะเป็นชิ้นหน้ากากนะครับ นี่ที่จะติดเข้าไปที่ตรงหัวนะฮะตรงนี้ มีมา 1 ชิ้นถ้วน แผง B1 นะครับ ก็จะเป็นส่วนเกราะนะฮะ แล้วก็เป็นแผงที่ทำมาเป็นชิ้นสีเงินนะครับ B2 นะฮะ ก็เช่นเดียวกันก็เป็นส่วน part เบิลนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ สีเงินทำมาค่อนข้างสวยนะฮะ มันเป็นแบบ ไม่ใช่เงินจ๋าขนาดนั้น มันเป็นเงินแบบ เงินออกไปทาง ดำๆนะฮะ เข้มๆหน่อย ต่อไปเป็นชิ้นข้อต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สีออกเป็น metallic นะฮะ C1 แล้วก็ C2 นะครับ part มือนะฮะ ก็จะมีทั้งมือกำแล้วก็มือแบมาให้นะฮะ นี่สีมันออกเป็น metallic นะฮะ ข้อต่อก็เป็นข้อต่อ C-clip นะฮะ ทั้งแขนแล้วก็ขานะครับ ก็ดูดีนะ ต่อไปเป็น D1 นะฮะ เป็น part เกราะนะฮะ มีโล่นะครับต่างๆ แล้วก็ D2 นะครับ ก็เป็นแผงที่มันเบิ้ลมาจากตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น part ดาบ ซึ่งเป็นแผงของปี 2019 ซึ่งเขาเสริมมานะฮะจากจุดตรงนี้นะครับ ติดมาห้อยมาด้วยนะฮะ ส่วน D3 เป็น part ชิ้นสีม่วงนะครับ นี่ แล้วก็ตบท้ายด้วย PC นะฮะ PC7 เอาละครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Spinatio Knight Type นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นตัว body นะครับ แล้วก็บวกกับ part เกราะนั่นเองนะฮะสำหรับตัว body มันก็จะเปล่าๆเปลือยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนของ part เกราะมีเยอะมากนะครับ ก็ในส่วนของแขนขาลำตัวเนาะอ่ะหน้าตาของเขานะครับ นี่มีดวงตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มี part ชิ้นใสอยู่ 1 อัน ตัวข้อต่อของไหล่เนี่ย มันมีให้เปลี่ยนนะ ก็ถ้าเป็น body ธรรมดามันจะสั้นกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของที่จะต้องใส่เกราะเนี่ย มันก็จะต้องมีพื้นที่ในการยื่นออกมาในการใส่เกราะของไหล่นะครับใส่เกราะไหล่แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เข้าล็อกนะฮะ ซึ่งตัวของไหล่เนี่ย มันก็จะมีพื้นที่นะฮะ ก็คือในส่วนของรูนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวรับนะฮะของ C-clip นะฮะ ใส่เพิ่มเติมได้ ใน part ของหน้านะครับ นี่อันนี้ part ของหน้านะครับ ก็เสียบใส่ลงไปนะฮะ จะมีตัวเสียบจากด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่ เท่านี้ก็เป็นอัศวินละนะครับ แล้วก็พวกใส่เกราะนะฮะ หน้าอกนะครับลงไป เดี๋ยวค่อยขยับให้ดูทีเดียวเนาะ นี่มาใส่เกราะให้ดูกันก่อน ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีตัวรูเสียบอีกเช่นเดียวกันนะฮะ นี่เราเอาไว้เสียบอย่างอื่นเพิ่มเติมได้เฉพาะรูนี้เพียบเลยนะ ตรงหัวนะครับ มันจะมีชิ้นนี้ต่างจากเขาเพื่อนเลยนะฮะ จะเป็นชิ้นออกม่วงๆนะฮะ นี่ติดแบบนี้ ก็กระโปรงหลัง กระโปรงหลังก็จะมีตัวเสียบอีกเห็นไหมนี่ พวกรูพวกนี้มันจะเป็นรู3มิลนะฮะ ก็เอา part อะไรมาเล่นก็ได้นะครับ ที่เป็นทั้ง Bandai ทั้งโคโตนะ ที่เป็นรู3มิลเอามาเสียบได้นะครับ กระโปรงหน้านะครับ ก็จะมีพื้นที่แบบนี้นะฮะ ในการเป็นจอยขยับได้ ติดลงไป นะครับตรงนี้ก็เลยขยับได้นี่ กระโปรงข้างนะครับ ก็จะติดกับจอยตัวนี้ซึ่งผมติดไปที่ข้างเอวแล้ว นะฮะ นี่ กระโปรงข้างทั้งสองอันนะครับ แล้วก็จะมีเกราะของช่วงแขนอีกนะฮะ นี่ เกราะแขนก็ เสียบไปที่ด้านหลังนะฮะ ของตัวแขนมันจะมีรูอยู่นะฮะ เสียบเข้าไป เดี๋ยว มองจากในกล้อง หาองศาไม่เจอ ก็เสียบเข้าไป นี่ ตามนี้ แล้วก็เกราะขานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เอ๊ะอย่างนี้ทั้งเทียบข้างล่าง คือขาเขาเนี่ยก็มีโชคตรงนี้ด้วยนะเจ๋งดี เกาะขา นี่ก็จะพอดี อย่างนี้ นี่ ก็ได้ตัวละ Knife Type ที่เหลือก็จะเป็นโล่ แล้วก็ดาบนะฮะ ก็ เสียบไป นี่ แล้วก็โล่ นะครับ โล่ก็จะเป็นแบบเสียบเป็นแนวตั้งนะฮะ ใส่เข้าไปที่มือนี่ เท่านี้ก็เหมือนหน้ากล่องแล้วนะฮะนี่ อย่างนี้เลย คือต้องบอกว่าสีของเขาเนี่ย สวยมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะตรงปกเห็นไหม ค่อนข้างจะตรงปกเลยนะฮะ ตัวจุดขยับนะครับก็เป็น C-clip นะฮะทั้งแขนขานะครับ ใครที่เล่น 30 minute mission ก็ ในเรื่องของการทำใจก็คงหลวมอยู่แล้วนะฮะ ตัวของหน้าอกเนี่ยมันจะเป็นบอลจอยนะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเอวก็เป็นบอลจอยนะครับนี่ ตัวเท้านะครับก็เป็นบอลจอยนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็โยกได้ไปมาขึ้นลงนะครับแบบนี้ แล้วก็จุดขยับของแขนนะครับนี่ ยกได้ไปมานะฮะ ตรงแขนด้านบนจะหมุนแบบนี้นะฮะ ตัวหัวจุดขยับจะเยอะหน่อยนะครับก็เป็นบอลจอยที่อยู่ด้านบนนะฮะ ภาพโดยรวมนะฮะของตัว Spinatio Knight Type เนี่ยบอกเลยว่า ดีมากนะครับดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ในลายที่มันเป็นอัศวินเนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งออกมานะครับ ตัว part อาวุธมีมาให้เพียงแค่ดาบและโล่นะฮะ นอกนั้นถ้าใครอยากจะซื้อ part เสริมนะครับตามที่ให้ดูตอนต้นคลิปก็ ต้องไปซื้อเอานะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเบอร์9หรือกล่องเบอร์อื่นๆนะฮะรวมถึงไอ้ part เกราะที่เป็นอะไรนะเซนโกคุ armor นะครับ ก็ได้ตามนั้นไปนะครับโดยรวมนะฮะถือว่าดูดีสีดีตรงปกนะครับ และตัวนี้ถ้า จะเอาไป custom นะฮะ คิดว่าคงสบายเลยเพราะว่า มันมีจุดมีรูต่างๆนะครับ ตามที่ชี้ให้ดูนะครับ รอบตัวเลยนะครับอ๋อจริงๆ ตรงโล่นี้ก็มีรูฮะให้ใส่เพิ่มด้วยนะ แล้วก็ ของ Iron Blood Orphans ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ซิกรุนนะฮะ ยังจำกันได้หรือเปล่า ซิกรุนนะฮะซิกรุน ที่ตัวนี้เอาไปพ่นสีเงินมานะฮะ ก็ทรงเป็นอัศวินเหมือนกันนะ แหม ถ้าเอามาเล่นคู่กันนะ โอ้โห เปลี่ยน part เป็นอันนี้นะฮะ ถือเป็นอันนี้นะเท่เลย หรือเอาซิกรุนมาใส่ดาบอันนี้นะเท่เลย แหมมีอัศวิน2ตัวนะฮะ แล้วก็สีเงินที่ต่างกัน คือถ้า เอาของตัว Knight Type เนี่ยไปพ่นสีเงินนะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละที่ผมพ่นให้ตัวซิกรุนนะฮะ แต่คิดว่าถ้าผมจะทำสีคง ไม่ทำเป็นสีเงินละ เดี๋ยวจะทำเป็นสีอื่นแทนนะ ถ้าตัวนี้มันยังอยู่นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว 30 minute mission นะฮะ Spinatio Knight Type นะครับ ราคา 400 มั้งลืมแล้วนะฮะ คิดว่าของก็ไม่น่ามีแล้วนะฮะเมื่อคลิปนี้ออกไปนะฮะ น่าจะหมดไปแล้วเพราะว่าสินค้าของ 30 minute mission ในแต่ละครั้งเนี่ย จะมาน้อยมากๆเลยนะครับผม ก็ดูเพื่อตัดสินใจนะฮะ ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรอบหน้าแล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆคงชื่นชอบนะครับสำหรับตัว Spinatio Knight Type นะฮะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม